ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ จัดโครงการฝึกอบรมและสนับสนุนช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนของกลุ่มอาชีพชุมชนโดยรอบ เมื่อวันที่ 6 พฤศจิกายน 2568 เวลา 8:30 น. นางกรรณิกา เปรมประเสริฐ รองผู้อำนวยการท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ สายปฏิบัติการ 2 เป็นประธานในพิธีเปิดโครงการฝึกอบรมและสนับสนุนช่องทางการจัดจำหน่ายผลิตภัณฑ์ เพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตที่ยั่งยืนของกลุ่มอาชีพชุมชนโดยรอบท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ ประจำปี 2568 เพื่อเพิ่มขีดความสามารถของชุมชนในการสร้างอัตลักษณ์ของสินค้า การสร้างแบรนด์การตลาดสมัยใหม่ และยกระดับความสามารถของชุมชน โดยมีอาจารย์พลกฤษณ์ ไพรสานต์วณิชกุล ที่ปรึกษาสำนักงานส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อม สสว. จังหวัดสมุทรปราการ วิทยากรที่เป็นผู้เชี่ยวชาญในด้านการพัฒนาผลิตภัณฑ์และการสร้างแบรนด์จัดฝึกอบรมให้กับผู้เข้าร่วมโครงการจำนวน 40 คน จากทั้งหมด 5 ชุมชน ได้แก่ชุมชนเคหะร่มเกล้าโซน 1 ชุมชนเคหะร่มเกล้าโซน 5 ชุมชนหมู่บ้านพัฒนาทิพาวาส ชุมชนคลองชวด ลากข้าว ตำบลบางพลีใหญ่ กลุ่มแม่บ้านหมู่ 15 และชุมชนกลุ่มผ้าทอมือ ตำบลบางเสาธง ในระหว่างวันที่ 6-7 พฤศจิกายน 2568 ณ โรงแรมไฮแอทรีเจนซี่ กรุงเทพสุวรรณภูมิ แอร์พอร์ต ทั้งนี้ท่าอากาศยานสุวรรณภูมิ มุ่งมั่นดำเนินงานด้านความรับผิดชอบต่อสังคมและการพัฒนาที่ยั่งยืน ภายใต้แนวคิดการเป็นสนามบินที่เป็นพลเมืองที่ดีของสังคม และเป็นเพื่อนบ้านที่ดีของชุมชน Corporate Citizenship Airport.